สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กันในช่องคุณมือซีโซนกันนั่นเอง ซึ่งผมได้เล่นมาครับวันนี้จะมาเปิดซีรีส์มาครับเอาชีวิตรอด นะครับ ในกลางทะเลทราย นะ ท่านผู้ชม เมื่อกี้ที่เมื่อผมอยู่นั้นผมสู้กับ skeleton ด้วยหมัดเปล่าเพราะมันไม่มีอุปกรณ์เลย ซึ่งตอนนี้ผมได้ลงมาในพีระมิดแล้วโดยไม่มีอุปกรณ์เลยมาดูอุปกรณ์ เหล็ก4ทอง4 enchant กันตกจากที่สูง enchant fortune 3ที่ขุด เหล็ก1ก้อน อันนี้เนื้อเน่าเก็บมาเอาไว้เป็นอาหาร เพราะมันไม่มีอาหารช่วงนี้ โอเคเหล็ก3ก้อน กัน potion กันแรง potion ไอ้นั้น enchant กันในนั้น ป้องกัน ดีนะมีที่ขุดไม่อย่างนั้นไม่มีอุปกรณ์ต่อขึ้นไปแน่ ต่อขึ้นไป เทียนที่ด้านล่างไม่ต้องเอาดีกว่านะไม่รู้จะไปทำอะไร เราก็ได้ของมาแล้วนะ ได้ของมาจากพีระมิดแล้ว เนี่ยผมปลูก sugar cane เอาไว้ โอเคนะ มันก็ถือว่ามัน ลำบากมากนะเดี๋ยว ผมทำอะไรให้ดู มันปลูกไม่ได้หรอ ทำไมตอนนั้นมันปลูกได้น่าจะบั๊ก อ๋อนึกว่าปลูกได้ปลูกไม่ได้ นึกว่า sugar cane บั๊กมันสามารถทำบั๊กปลูกในน้ำได้ กินแล้วสักพักค่อยกินนะ โอ้โหแล้วมันจะมืดแล้ว โอเค ขุดลงด้านใต้ดิ ไม่ไหวแล้ว ถ้ามีคนถามว่าทำไมไม่ไปไบโอมอื่นนะผมจะตอบคำเดียวเลยนะ ผมเล่นเอาชีวิตรอดกลางทะเลทราย ผมจะสามารถอยู่ได้แค่ไบโอมทะเลทรายนะ แล้วประเด็นมันก็คือ ลำบากแล้วมันค่ำ ไม่มีท็อตอะไรด้วย ลำบากนะท่านผู้ชม เป็นเรื่องที่ซีเรียสจริงจัง ผมต้องอยู่ในนี้ยันเช้า ก็เอาเป็นว่ารอเช้าแล้วกันนะ โอเคนะท่านผู้ชม ตอนนี้มันเช้าไปที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนกันเลยนะ ขึ้นมาก็เจอม็อบเลย เจอ monster เลย ผมไม่สามารถไปทำอะไรกับ biome อื่นได้นะ แล้วประเด็นมันยากมาก ผมไม่สามารถไปขุดบล็อกของ biome อื่นได้ มันเป็นอะไรที่ยากมาก โอเค เจอซอมบี้ ถือดาบเหล็กเลยเหรอ ถ้าตบดาบเหล็กก็ดีนะ มา ดาบเหล็กกับธนูฆ่าอันไหนจะโหดกว่ากันมาดูกันมา ธนูฆ่าโหดกว่า ฟาดจนแกตาย อุ้ย ซอมบี้ฮังเยอะเกิน ซอมบี้ฮังเยอะเกิน อ้า ติดอยู่จนได้ ยิ่งไม่มีอาหารกินด้วย ไม่มีไม้ก็ทำอะไรไม่ได้อะเหมือนกับคลิปที่ผมเอาชีวิตรอดแบบ ห้ามใช้ไม้อะ ให้ตายเถอะ 20 กว่าวิ ทำอะไรดี
ตัวช่วย หาตัวช่วย
ผมรู้ละคลิปนี้ทำอะไรไม่ได้อยู่ละ มาสร้างบ้านกัน สร้างบ้าน สร้างบ้าน สร้างบ้านแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ สร้างบ้าน สร้างบ้านที่ลำบากที่สุด ในชีวิตของผม โดยการใช้มือขุดทรายนี่แหละ ผมไม่ได้จะสร้างด้วยทรายแบบนี้นะ ผมจะเอามาทำเป็นหินทราย นี่ผมจะทำเป็นหินทราย ถ้าเราทำแบบนี้ได้2ก้อน มันก็ได้8ก้อน ก็ได้หินทรายมาแล้ว ลืมบอกตรงนี้มีลาวาด้วยนะ ผมว่าผมน่าจะต้องใช้ชีวิตอยู่แถวเนี้ย บอกเลยถ้าไม่มีหมู่บ้านผมตายแน่นอน
ถ้าว่าหลานมันอยู่มันมายาก
แล้วก็คือมันยิ่งแบบ เอาชีวิตรอดยากๆอยู่ด้วย
หลานก่อน แต่หลานมันรู้ว่าถ้ามาตรงนี้ก็ของหลาน
ไม่รู้จะทำอะไรแล้วตอนนี้
ไม่บ้า หลานมันมาคุมมัน
เบื่อ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย ผมเจอดิน
ร้อนไหม
เดี๋ยวดิน
เดี๋ยว
เอ้ย ดินนี้ไม่ได้เป็นของไบโอมอื่นนะท่านผู้ชมมันอยู่ในไบโอมในนั้น ไบโอมทะเลทราย เท่ากับว่าเราจะมีไม้ใช้กันแล้วใน EP แรกกันเลยเหรอ เราจะมีไม้ใช้กันใน EP แรกกันเลยเหรอ มันจะโหดเกินไปไหม แต่มันก็จำเป็นเลยเนาะ มีไม้ใช้ใน EP แรก เดี๋ยวสร้างบ้านกันตรงแถวๆนี้เลย
ไอ้มึงจะไปบ้าอ่ะ เราเดี๋ยว
เอาเป็นว่าเดี๋ยวสร้างบ้านตรงนี้แหละ
ฉันเลยเกี่ยวมันจะกินหรอก
เดี๋ยวผมจะเคลียร์ทายแถวนี้ด้วย ผมมีกระดูกอยู่ โอเค ขุดพื้นวางไว้อย่างนี้ มีอ่อนๆอยู่
ยอมเปียสักพัน นะ ยอมเปียสักพัน
มีกระดูกไว้ เอ้ย ได้มาละ
ไม่ต้องว่ากลัวกลัวใครเปีย
ได้มาละท่านผู้ชม
ไม่มีตัวตนแน่ยอม
เรามีไม้ใช้กันละ ผมไม่ค่อยชอบสีต้นไม้ในไบโอมนี้ ไบโอมนี้เลยนะ ในตอนที่อยู่ในไบโอมทะเลทรายเลยนะ
นั่นแหละ 2,120
มันดูแห้งๆอ่ะ ท่านผู้ชมผมไม่ค่อยชอบอะไรแห้งๆ
แล้วก็ไอ้ค่ามาม่า2,900
นี่ได้มาแล้ว ไม้อันแรกของเรา มาโต๊ะครับ อย่างแรกที่เราต้องทำ
แฟนบอกได้ไหม
มา ทำอะไรดี อย่างแรกทำพลั่วมาก่อนเลย
น่าจะได้ ได้อยู่แล้ว
แล้วก็ดาบมาด้วยมา
พัน
คือผมว่ากลางคืนผมไม่น่าจะได้นอนอะ เพราะมันไม่มีแกะไง
5,000แล้วตัวเองพอ ให้พี่5,000แล้วตัวเอง
เดี๋ยวผมขอเคลียร์ทรายก่อนนะ
เปียแล้วได้เท่าไหร่
โอเคนะท่านผู้ชมผมได้เคลียร์พื้นที่เป็นที่เรียบร้อย แล้วเราจะลองมาสร้างบ้านกันดูนะ ผมจะไม่สร้างบ้านด้วยไม้นะ มันเปลืองทรัพยากร
ผมเรียกห้อง ไม่รอดหนาวแต่
ก็จะสร้างบ้านเป็นบ้านกระจอกกระจอกไว้อยู่ก่อนนะ นี่ใช้บล็อกไหมอันแน่โหดผมได้เอาต้นไม้มา2ต้นแล้วนะตอนนี้ แคบๆไป ผมขอตัวไปขุดทรายก่อนนะท่านผู้ชม โอเคนะท่านผู้ชมผมก็ได้สร้างมาได้แค่นี้ เอาเป็นว่ามันเริ่มจะเกิดแล้วเนาะ จบคลิปเลยแล้วกันนะ โอ้ซอมบี้มาด้วย ผมจีเตรียมดาบไปก่อนเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวจบคลิปเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมกันด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับวันนี้